สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ ในส่วนของ ร้านค้านะครับเขามีของเพิ่มมาขึ้นมาใหม่ ถ้าเราทำกิจกรรมให้มันผ่านนะครับ ผมยังไม่ได้สำรวจดินแดน2ครั้งเดี๋ยวลองสำรวจดินแดนดูก็ได้ครับว่าผ่านแล้วจะเกิดอะไรขึ้น โอเค ได้แล้ว รับไป แต่ในส่วนของ Superior สามารถซื้อได้ ต้องมีอีกอย่างหนึ่งที่มันมาปลดล็อกนะครับเราไม่สามารถปลดล็อกนี้ได้ ต้องเป็นการซื้อของเขานะครับแล้วทำไมเขียนว่าฟรีอ่ะ ไม่เข้าใจ หรือกิจกรรมมันยังไม่มาถึงนะครับ แต่กิจกรรมมาถึงแล้วเราก็ทำไปได้เรื่อยๆขั้นต่อไปก็ ไม่ได้โอเค ได้วันต่อวัน ทำเป็นวันต่อวันนะครับ ล็อกอินวันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งไปเรื่อยๆแล้วก็ทำภารกิจนะครับ โอเคเข้าใจแล้ว ทำไปถึงโอ้กี่วันเนี่ย41วันเหรอมันสิ้นสุดเดือนตุลาคม เดือน9นะครับวันที่21นับตั้งแต่วัน พุธที่9กรกฎาคมนะครับ และในส่วนนี้ก็น่าจะมี ของมาขายเพิ่มเติมนะครับ ถ้ามีอะไร ผมเห็นส่วนที่น่าจะสนใจ กันก็คือ เมด10คนนะครับตกลงว่าเขาขายนะครับมาดูใน Product แล้วมาดู War of Genesis นะครับแต่ตรงนี้มีอะไรน่าสนใจก็คือมีไอเทมพิเศษตรงนี้นะ เพิ่มสล็อตเพิ่มช่อง Storage มีไอเทมนี้ด้วยเหรอ ปกติก็กดใช้เพชรน้ำเงินใช้อะไรนะ แต่นี้มีไอเทมเพิ่มสล็อตนะครับ แล้วก็ต้องใช้เงินนะครับเงินจริง มีเพชรแดงเสริมมากับ กล่อง Ocean ด้วย กล่องสุ่ม เรามาดู War of Genesis ครับ ก็จะมี mate ทั้ง10คนนะครับ แล้วก็มี ในส่วนของ Appearance ที่เพิ่มความเร็วเรือนะครับ 0.2% เนี่ยไม่สามารถ เพิ่มเลเวลได้นะครับ แล้วก็เรือแบบต่างๆดูรูปเรือได้เลยเนี่ย ขึ้นมาไหมนี่ ตอนนี้เอฟเฟกต์มันไม่ขึ้นมาให้เห็น แต่ผมเคยกดทีนึงมันขึ้นมาให้เห็นเป็นรูปภาพนะ อย่างเงี้ยไม่ต้องไปดูก็เป็นเรือแบบต่างๆนะครับไม่มีอะไรเพื่อความสวยงาม แล้วก็ mage นี่มานั่งไล่ดูนะครับว่า ชอบใจอะไร แต่ว่าเอาความคิดเห็นของผมนะครับ แล้วแต่บางคน บาง mage เขาจะเน้นฟันดาบเน้นชนเรือเน้นยิงปืนใหญ่ก็ว่ากันไป แต่ว่าถ้าเอาด้านค้าขายเนี่ยสองคนนี้น่าสนใจนะครับนี่ กดให้ดู แล้วกดมาดูตัวละคร
The sound of the waves and seagulls.
แล้วก็เอฟเฟกต์นะครับ
Isn't it nice?
จะมีเอฟเฟกต์ เวลาซื้อของได้ลดราคาลง 3% นะครับแล้วก็เวลาขายได้ราคาสูงขึ้น 3% แล้วมี skill ยุทธนาวี ยิงปืนใหญ่แล้วเกิดสับสนนะครับเลเวล2เลย โอเคไปเร็วๆ แล้วก็อีกคนนึงคนนี้ น้องฮันย่าเบลลี่นะครับอีกคนนึง น้องคาจาอามิโก้
The sound of the waves and seagulls.
สายค้าขายเนี่ย
Isn't it nice?
มี อะไรน่าสนใจอันนี้สามารถซื้อ เพราะเราขายทองกันอยู่นะครับมันมีแท่งทองแท่งเงินเนี่ยได้ราคาสูงขึ้น 2.5% เลยเนี่ยเป็น skill level 70ด้านการค้าขายมี negate ด้วยนะ negate การฟันดาบเนี่ย ของมันจำเป็นมันโดนฟันดาบไปตายนี่ negate ได้ อันนี้จะขาซื้อพวก งานศิลปะเพิ่มขึ้น ขายพวกสีนะครับพวก dye ได้ราคาสูงขึ้น 2.5% แล้วก็มี เพิ่มพลังการฟันดาบ ฟันแล้วเกิดสับสนเลเวล2ครับ ก็2คนนี้น่าสนใจนะครับแต่คนอื่นก็แล้วแต่ชอบนะครับผมแนะนำเร็วๆ คนอื่นก็แล้วแต่เน้นฟันดาบเน้นต่อสู้ หรือเน้น ยิงปืนใหญ่อะเอาว่าไปอย่างนั้น ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับมีอะไรน่าสนใจก็จะมาแนะนำกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ